โอเคครับ วันนี้ผมมาอยู่ในรถ Hummer H3 นะครับ ปี สองพันเก้า เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ผมกำลังลองขับให้ดูนะครับว่า feeling การขับเป็นยังไงบ้างนะครับ แอบเห็นมุมมองเนาะ ถ้าทุกคนเห็นเหมือนผมนะครับ จะเห็นเลยว่ารถมันค่อนข้างสูงมาก แล้วขับเคลื่อนจะเป็น feeling ของการขับลุยนะครับ แต่ก็ไม่แข็งมากนะครับ จริงๆ ขอเกริ่นอย่างนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ใน Hummer H3 เนาะ Hummer เนี่ยจริงๆ บริษัทมีมาตั้งแต่ปีประมาณ เก้าสิบสอง นะครับ จากที่ผมดูประวัติเนาะมันมันมาจาก Humvee ก่อนนะครับ เป็นบริษัทที่ทำรถให้กับรถถังให้กับทางอเมริกาเนาะนะครับ แต่ตอนนี้พอ จี เอ็ม นะครับเข้าไปซื้อบริษัทมาเนี่ย ก็จะมีโมเดลทั้งหมด สาม โมเดลนะครับ ตัวแรกคือ เอช วัน เอช วัน ก็จะเป็นฐานตัวตัวรถที่มาจากตัว Humvee นะครับ แล้วก็พอเป็น เอช ทู เนี่ยก็จะเป็น body ที่สองนะครับ ซึ่งจะใหญ่ขึ้น ส่วน เอช ทรี เนี่ยจะเป็น body ที่เล็กที่สุดนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมารีวิวในรายละเอียดอีกทีนะครับ อันนี้อยากให้ขับดู feeling เนาะ ดูการมองนะครับ ดูวิสัยทัศน์นะครับ จะเป็นมุมมองหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนเห็นนะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดู อันนี้คือขึ้นสะพานนะครับ ลงสะพาน ถามว่าอันนี้คือพื้นธรรมดานะครับ ถ้าเรารถคันนี้จริงๆมันเหมาะการที่เราเอาไปลุยแล้วก็เอาไปสาย adventure นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดู ถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับ สองร้อย กว่าแรงม้าขับสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแล้วสเปคภายในเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถขาลุยนะครับ เป็นรถหายากคำว่าหายากคืออะไร ผมว่าถ้ารถคันนี้ขับผ่านหน้าทุกคนนะครับ ผมว่าทุกคนต้องมองแน่นอนนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ Hummer นะครับ H3 H3 นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้เป็น generation ที่สามนะครับของ Hummer เนาะ จริงๆ Hummer นะครับ ถ้าลองคนเข้าไปดูเนี่ย จริงๆ แบรนด์เก่าจริงๆของเขาคือ Humvee นะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะ จริงๆ มันเป็นรถที่เขาทำเพื่อ support ของทางด้านสหรัฐนะครับ เป็นพวกทหารนะครับ ที่เขาไว้ใช้ในการสู้รบเนาะนะครับ แต่ตอนนี้ทาง จี เอ็ม นะครับ ได้ซื้อบริษัท เอ เอ็ม นะครับ American American Motor ตัวนี้แล้วมาทำตลาดใหม่นะครับ เป็น Generation เอช วัน เอช ทู และ เอช ทรี นะครับ ตัวนี้เป็น Generation ล่าสุดนะครับ ผมขออย่างนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ร่วมด้วยกับรถของตัว จี เอ็ม Motor นะครับ โอเค มาดูภายนอกนะครับ เอาง่ายๆ อย่างแรกที่เห็นเนาะ Hummer เนี่ยบึกบึนมากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับขาลุยโดยเฉพาะนะครับ มีตัวลากจูงตรงนี้ข้างหน้านะครับสำหรับเวลาเราไปลุยทุกอย่างแล้วเวลาต้องต้องเจอกับสถานการณ์ในการลุยนะครับ ทั้งดึงทั้งลากทั้งหมดนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Minor change แล้วนะครับ ปี สองพันเก้า ตัวนี้นะครับใช้เครื่องนะครับ สามจุดเจ็ด นะครับ เป็นเบนซินนะครับ สามจุดเจ็ด cc นะครับ สองร้อยสี่สิบสอง แรงม้า เป็นการขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลานะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูแม็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กลุยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโยโกฮาม่านะครับ เป็นแม็กตรงรุ่นของ Hummer เลยนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นแบต เอช สาม นะครับ มีคริสตัลและยิ่งสวยนะครับ กระจกข้างจะค่อนข้างใหญ่โตเหมาะมากนะครับ โอเค ตัวนี้จะมีบันไดนะครับ เวลาขึ้นจะค่อนข้างขึ้นง่าย แล้วผมว่ามันมันดูบึกบึนดีนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวฝาถังน้ำมันนะครับ ข้างบนก็เป็น rack นะครับ เอาไว้ขนย้าย ข้างหลังนะครับ ถ้าดูจากข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผมว่ายิ่งยิ่งสวยแล้วก็ทุกคนต้องมองครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บล้ออะไหล่นะครับ ตัวเปิดข้างหลังเนี่ย อันนี้คือกุญแจเขาเนาะโอเคเอาล็อกก่อน ตัวเปิดข้างหลังก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดเป็นตู้กับข้าว คล้ายๆกับ Prado เนาะนะครับ ให้ดูข้างในเนี่ย สภาพรถคันนี้สภาพสวยมากนะครับ สามารถพับเบาะข้างหลังเพื่อขนของได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะไหล่ต่างๆนะครับ ที่เปิดออกมานะครับ เป็นถุง แล้วเวลาเราไว้ของเนี่ย มันจะได้ผูกไว้ได้ชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ เรามาอยู่ภายในของตัว Hummer H สาม นะครับ ปี สองพันเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก่อนอื่นอยากให้ดูกุญแจนะ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้นะครับ Hummer H สาม เป็นโมเดลที่ สาม ของของ Hummer เนอะซึ่งบริษัทเนี่ยเปิดตั้งแต่ประมาณปี เก้าสิบสอง นะครับ ตัว Hummer เนี้ยเป็นตัวที่ทาง จี เอ็ม เอช สาม นะครับ เป็นตัวที่ จี เอ็ม เนี่ยเขาได้ใช้แพลตฟอร์มร่วมด้วยกับรถของ จี เอ็ม เขาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นกุญแจจะเป็น จี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ โอเค เรามาสตาร์ทให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจเสียบนะครับ อ่า ก่อนก่อนอื่นนะครับ เปิดแอร์ก่อน อ่าเปิดแอร์ก่อน โอเค เห็นไหมครับ เครื่องเสียงมีการ setting ออกมาด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายให้ดูทีละอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวคอนโซล ของเขานะครับ จะค่อนข้างดูบึกบึนดีนะครับ อันที่สองพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะมีโลโก้ เอช สาม ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับอ่ามีคริสตัล น่ารักเชียวนะครับ โอเค มาดูฝั่งขวานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว กระจก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกซ้ายขวานะครับ เป็นปรับ auto อันนี้จะล็อกกระจกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นการล็อกประตูซ้ายขวานะครับ เปิดปิดล็อกนะครับ โอเค แต่ผมอยากให้เห็นอย่างหนึ่งเนาะ ตัวกระจกข้างนะครับ เนื่องด้วยรถมันค่อนข้างยกสูงและใหญ่นะครับ กระจกข้างมันทำให้เห็นรถได้กว้างขึ้นและง่ายขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ อันนี้มีกระจกมอง กระจกมองเนี่ย ตัวนี้จะมี ตัว องศาแล้วก็ปรับ option ตรงนี้ได้นะครับ อ่า จะค่อนข้างสะดวกนิดนึง ตัวนี้จะมีซันรูฟด้วยนะครับ อ่า เห็นซันรูฟ ผมว่า option นี้จะเป็น option ที่คนใช้เยอะสุดนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปลุยเสร็จ สามารถเปิด Open Air ได้แล้วก็สามารถยืนขึ้นไปได้เลยอ่ะปิดก่อน เพราะมันร้อนมากนะครับ เปิดได้ถึง ครึ่งหนึ่งของรถเลยแหละครับ ของโซนหน้าเนาะโอเค อ่าผมปิดละ อ่าก็จะคราวนี้คอนโซลเนาะคอนโซลรถตัวนี้ตัวแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี Limited Slip นะครับ เป็นตัวล็อก diff lock ข้างหลังด้วยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการขับเคลื่อนเนี่ย ถ้าสมมติคนที่เอาไปใช้สายลุยนะครับ บนพื้นที่ปกติก็ใช้เป็น สี่ เป็นตัวสี่คูณสี่ตัวนี้ได้ สี่ตัวสี่ High ตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวสี่ High กับสี่ Low Lock เนี่ย มันเอาไว้สำหรับขับเคลื่อนในพื้นที่ที่เอาไว้ลุยนะครับ อย่างเช่นพวกหิน พวกตามที่เราไปลุยอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าการปรับเนี่ยสามารถปรับได้ในความเร็วต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงครบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์นะครับ จะเป็นอนาล็อกเนาะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับโซนนะครับ บนล่าง ข้างหน้านะครับ แล้วก็พื้นนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ นะครับ เป็นความแรงของพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับอากาศนะครับ อ่า ตัวนี้ปรับอุณหภูมิ ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับ อ่า ความเร็วกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น เอ่อ สายชาร์จ ที่ชาร์จสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังให้ดูดีกว่า ผมว่า option รถแบบนี้ option อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ผมว่าคนซื้อรถพวกนี้เนี่ย ซื้อมาใช้ในการขับเคลื่อนมากกว่านะครับ รถคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังเป็นยังไงบ้าง พอมานั่งภายในข้างหลังแล้วนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกนะ ผมชอบเบาะ เบาะนั่งสบายมากครับ confirm เวลาไปลุยเนี่ย เมื่อกี้ตอนผมลองขับรถบนพื้นที่ขรุขระบนเอ่อเขาเรียกนะ อะไรที่มันไม่เรียบเนี่ย ผมว่านั่งสบายดีนะครับ อาจจะโยกแยกนิดหน่อยก็มีตรงนี้จับเนาะ อย่างที่สองคือความสูงนะครับ เหลือพื้นที่ระดับหนึ่ง เข่าข้างหน้าเหลือเยอะครับ โอเคไหมแล้วก็เบาะเรื่องการ support เนี่ยนุ่มเลย ผมว่าโอเคเลยนะครับ โอเคมาดูตรงอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ไว้แก้วเนาะ ตรงนี้จะเป็นที่ไว้แก้วนะครับ แล้วก็มุมมองในการนั่งตรงนี้ผมว่าโอเคเลยนะ นะครับ ข้างหลังก็พื้นที่เก็บของ โอเคเลยนะครับ โอเค แล้วก็เวลานั่งข้างหลังเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยถือว่าโอเคเลย โอเค เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร โอเคครับ ผมมารีวิวตัว Hummer ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค รถคันนี้เหมาะกับใครนะครับหนึ่งคือรถที่คนที่ต้องการรถ SUV นะครับที่เป็นขาลุยนะครับสองคือไม่เหมือนใคร นะครับสามคือต้องการคนมองอ่ะ นะครับ ผมแนะนำ Hummer ตัวนี้เลย ถ้าคนขาลุยขาปาร์ตี้ลุยเข้าเขานะครับ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วต้องการความแตกต่างเนี่ยคันนี้เหมาะเลยครับ วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ สภาพเดิมๆทุกอย่าง ใครสนใจคันนี้คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าสำหรับขาลุยผมว่าคันนี้ไม่น่าพลาดแล้วก็หายาก แป๊บเดียวไปแน่นอนนะครับ สุดท้ายใครอยากผมรีวิวรถรุ่นอะไร คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายถ้าอยากให้ผมรีวิวแบบนี้แบบลึกๆทีละคัน แบบขับทีละคันกดหนึ่งนะครับสองคืออยากให้ผมเปรียบเทียบว่ารถรุ่นนี้สู้กับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยคันไหนดีกว่ากันกดสองได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ